และนี่ก็คือทริคบทบาทแฝงทุกบทบาทสำหรับบทบาทแฝงก็มากันแล้วนะครับผมเอาล่ะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาก่อนจะรับชมคลิปผมขอคนละ1ไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเริ่มจาก บทบาทตัวแฝงธรรมดาสำหรับบทบาทนี้เนี่ยบอกเลยว่าทริคของเขาเยอะมากนั่นก็คือการปาดอย่าให้ใครเห็น เล่นให้เนียนแค่นั้นแหละนะพื้นฐานของตัวแฝงทั่วไปมันไม่ได้มีอะไรเลยบทบาทเนี่ยภารโรงตัวต่อไปต้นเกมให้เล่นเป็นลูกเรือไปนะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราก็พยายามเล่นตามลูกเรือไปทำ quest แก้ปฏิกรณ์ต่างๆพยายามช่วยเพื่อนเรานะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนเราโดนสงสัยก็พยายามยืนยันได้ว่าเห็นทำ quest บ้างเห็นสแกนตัวบ้างพยายามยืนยันให้เขาว่าเขาเป็นคนดีอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับใครที่เล่นภารโรงเนี่ยอย่าเดินตามเพื่อนนะอย่าเดินตามแฝงที่เป็นเพื่อนเรานะครับเพราะว่ามันจับง่ายมากแค่เดินตามกันเขาก็รู้แล้วว่าคุณคือคู่กันอ่ะหากว่ามีศพให้ค่อยๆเนียนปีกตัวออกไปนะครับผมเพราะว่าเราจะรู้ตำแหน่งอยู่แล้วว่าศพอยู่ตรงไหนจากแผนที่ของเราอ่ะเราค่อยๆปีกตัวออกไปฝั่งนั้นนะครับแล้วก็เนียนไปเก็บศพ โดยที่อย่าให้ใครรู้ spy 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 สำหรับบทบาทนี้เนี่ยปาดจังหวะไฟดับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าข้อเสียใหญ่ของบทบาทนี้ก็คือการมุดท่อไม่ได้นะ มันไม่สามารถกระโดดลงท่อได้นะครับผมมันหมายความว่าหากว่าเราปาดจังหวะที่ไฟไม่ได้ดับเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะแปลงร่างอยู่ก็จริงแล้วเราไปปาดเพื่อนก็สามารถวิ่งตามเรามาได้นะเรามีรองเท้าเขาก็มีรองเท้าที่จะวิ่งตามเรามานะครับเมื่อใดก็ตามที่เรากลับเป็นร่างเดิมเนี่ยนั่นก็คือจุดจบของเราแล้วก็ปาดตอนไฟดับนะครับผมดีที่สุดจังหวะที่ไฟดับแล้วก็กดรองเท้าวิ่งหนีแล้วก็จุกไปเขาก็น่าจะตามเราได้ยากขึ้นกว่าตอนมีไฟแน่นอนผู้เฝ้าราตรีอ่ะอันนี้ผมบอกทริคสำคัญเลยสำหรับผู้เฝ้าราตรีนะไอ้ที่อยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ลองไปดูในคลิป ของสอนบทบาทได้นะครับผมแต่ก่อนจะไปดูได้ก็อย่าลืมเติมสมาชิกกันก่อนใครที่เติมว่าจะขอบคุณมากเลยสำหรับผู้เฝ้าราตรีเนี่ย ทริคหลักๆแบบว่าสำคัญใหญ่ๆเลยก็คือการ วางหลุมเป็นสามเหลี่ยมครับพยายามวางให้ทั่วยานอย่างเงี้ย หัวยาน โรงอาหาร แล้วก็ปฏิกรณ์หรือมอเตอร์ล่างเนี่ยให้มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมผมจะวางให้ดูแล้วกันนะ วางหลุมนี้จุดหนึ่ง ผมก็จะวางสักตรงนี้จุดหนึ่ง ผมก็จะมาวางบริเวณตรงนี้แล้วกันเนาะจุดหนึ่ง นี่แหละครับ มันเป็นสามเหลี่ยมไหม ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม หลุมแต่ละจุด มันจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมันดียังไง คุณคิดดูอ่ะมันจะไม่ดีตรงไหนถ้าหากว่าคุณสามารถมุดท่อได้ทั่วๆยานอ่ะ คุณจะไปไหนก็ไปได้ โผล่ได้ทุกท่อที่คุณอยากไปคุณสามารถเคลื่อนที่ได้ทั่วยานเลยนะถ้าหากว่าคุณรู้เทคนิคเนี่ยสำหรับการเล่นผู้เฝ้าราตรีเนี่ยมันจะทำให้บทบาทเนี่ยมันโกงมากๆคุณจะไปโผล่ที่ไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ถ้าหากว่าคุณทำแผนวางหลุมสามเหลี่ยมได้สำเร็จนะอันนี้บอกเลยว่าเป็นเกร็ดสำคัญมากๆทริคที่สำคัญมากๆสำหรับผู้เฝ้าราตรีต่อมาจะเป็น หมอผีนะครับผมหมอผีบทบาทแฝงที่ใครหลายๆคนมองข้ามกันแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันมีประโยชน์อยู่นะให้คุณพยายามสาบในจังหวะที่คนชลมุนกันนะครับผมโดยที่คุณจะต้องกดปฏิกรณ์ให้คนมาชลมุนกันให้ได้ก่อนปฏิกรณ์ที่ผมมองว่าคนจะชลมุนได้มากสุดนั่นก็คือการระเบิดนิวเคลียร์ตรงเครื่องปฏิกรณ์นะครับผมตรงเนี้ยที่เมาส์ผมอยู่นะการกดปฏิกรณ์ตรงเนี้ยการกดตรงเนี้ยมันจะทำให้คนวิ่งมาแปะมือกันจังหวะที่คนวิ่งมาแปะมืออย่างเงี้ยคนจะอยู่กันเยอะมากมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่คนจะออกกันไปเป็นกระจุกนะครับผมจังหวะนั้นคุณสามารถสาบไปได้แน่นอนเพื่อนจะไม่รู้แน่ๆว่าใครที่เป็นคนสาบเพราะว่าอยู่กันเป็น10คนน่ะ ต้องเดายากนะครับผมต้องค่อยๆเช็คค่อยๆคัดกันเอาทำให้สร้างความวุ่นวายได้กิ้งก่าล่องหนเหรอสำหรับบทบาทนี้เนี่ยถือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเผื่อมีบางคนไม่รู้นะครับผมตัวมันเนี่ยสามารถหายตัวแล้วก็ speed ได้นะแต่ว่ามันมีเทคนิคการใช้อยู่นั่นก็คือการกดวิ่งก่อนหายตัวนะครับผมห้ามกดหายตัวก่อนวิ่งนะไม่งั้น skill หายตัวคุณจะไม่ทำงาน คุณกดวิ่งก่อนแล้วก็หายตัวเห็นไหมคุณจะหายตัวพร้อมกับสถานะที่วิ่งเร็วอยู่นั่นแหละครับ <laughs> มันทำให้คุณเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะอันนี้เป็น trick เกร็ดเล็กๆน้อยๆแบ็คแจ็คโอ้โหเข้าบทบาทแบ็คแจ็คเลยอ่ะ ไวจังเลยสำหรับบทบาทนี้เนี่ยนะ คุณต้องเล่นใจเย็นๆมากๆนะครับผมเก็บข้อมูลให้ชัดเจนตัวที่เรารู้บทบาทแล้วนะครับผมที่เรามั่นใจแล้วว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยเราอย่าไปปาดเขานะให้เราเลี้ยงเขาไว้นะครับผมเราก็เอาไว้เดาเวลาที่เราเดาเนี่ยเราอย่ารีบเดาเกินไปนะอย่างเช่นว่าในเว็บเนี่ยคุณเห็นว่าวิศวะโดดท่อแล้วเป็นสีอะไรอย่างเช่นวิศวะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมที่มันนอนตายอยู่นะให้คุณเก็บเขาเอาไว้ก่อนนะแล้วค่อยไปเดาในอีก wave หรือ2 wave ถัดไปมันจะสร้างความเนียนให้กับเราได้ด้วยหากว่ามีการเดาเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนก็จะต้องเริ่มจับกันแล้วใครเห็นสีน้ำเงินโดดท่อบ้างใน wave นั้นอันนี้เป็นประสบการณ์การเล่นแบ็คแจ็คของผมนะครับผมบอกเลยว่าเทคนิคเนี่ยมันดีมากๆแล้วก็เป็นสัปเหร่อที่สามารถลากศพได้ก็ลากศพไว้ในมุมห้องนะครับผมอย่าอยู่ในจุดที่ว่าควรสังเกตได้ง่ายเกินไปลากไว้สักมุมใดมุมหนึ่งที่น้อยคนจะเดินขึ้นมาสำรวจอ่ะแล้วก็มีเกร็ดความรู้ด้วยนะเปลี่ยนด่านได้ไหมวะ ผมเปลี่ยนด่านไม่ได้แย่จังเลยอ่ะหากว่าเป็นด่านปราสาทวิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ให้ดูแล้วกันนะน่าจะทำได้อยู่ในด่านปราสาทวิเศษมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับผมเป็นจุดที่ชื่อว่าสุสานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นจุดฝังศพอ่ะ ถ้าหากว่าสัปเหร่อลากศพไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ไปปล่อยศพทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นการทำศพฝังไว้ในนั้นเลยนะศพจะหายไปเลยเหมือนกับภารโรงเลยคิดออกไหมมันจะเป็นภารโรงไปในตัวเลยแต่คุณต้องลากศพไปในจุดนั้นก่อนนะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับผมบอกไว้ Flashbang เนี่ยเล่นคล้ายๆกับหมอผีเลยนะครับผมให้คุณทำให้คนชลมุนกันให้ได้ก่อน ตรงเครื่องปฏิกรณ์ก็ได้ ปฏิกรณ์เอาชิบหายแล้วผมกดปฏิกรณ์ไปแล้วใครจะมาแก้ทีนี้ มือลั่นกดปฏิกรณ์ไปทำไงอะทีนี้ก็เอาเป็นว่าจังหวะปฏิกรณ์เนี่ย คนที่มาแก้กันนะครับผมแบบเนี้ยเขามาแก้กันเสร็จปั๊บปฏิกรณ์แก้เสร็จ ให้เราหาจังหวะกด flashbang ได้เลยนะ วงของการแฟดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมสามารถครอบคลุมได้เกือบทั้งห้องนี้เลยนะคุณดูดิมันจะมีเส้นขาวๆอยู่นะครับผมตรงขอบจอเนี่ยคุณลองสังเกตดูเมื่อคุณกดในจังหวะที่คนชุลมุนกันนะ จะทำให้แสดงผลของบทบาทเนี่ยได้หลายตัวมากๆเลยรีดประสิทธิภาพของบทบาทนี้ได้มากที่สุดบาทต่อไปเป็นนักเชิดหุ่นเหรอก็อันนี้ถือเป็นเกร็ดละกันนะสำหรับบทบาทนี้ ก็คือว่าเราสามารถแกล้งว่าเราโดนเชือดได้นะเพราะว่ามันมีบทบาทนี้อยู่ในยานไงเราก็เดินทำว่าแบบเนียนๆไปปาดเลย ปาดเชือแล้วเราก็สักพักหนึ่งเราก็ report ศพแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้ผมโดนเชือด เล่นอย่างนั้นไปเลยถือเป็นอีกแนวทางการเล่นหนึ่งของบทบาทนี้นักล่าค่าหัวโอ้ยบทบาทนี้ บอกเลยว่าบทบาทที่ใครหลายๆคนจับตามองนะบทบาทเนี้ยที่ของเขานะครับผมก็คือการต้นเกมมาเนี่ยให้เราปาดให้ได้มากที่สุดนะครับแน่นอนว่า cooldown ในการปาดของต้นเกมเนี่ยมันยังน้อยมากๆตัวแฝงส่วนมากเนี่ยในช่วงต้นเกมเขาจะดับไฟกันนะครับหลังจากที่ดับไฟนั้นก็ให้คุณเยื้องๆไปตามตัวที่คุณมีค่าหัวอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณก็ปาดไปเลยไหลให้ได้มากที่สุดในช่วงต้นเกมนะครับแน่นอนว่าการไหลเนี่ยมันต้องเนียนด้วยนะหากว่าคุณไหลได้ไม่เนียนเนี่ยคุณก็โดนโหวตออกอยู่ดีอันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับผมว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนี่คือนินจานะครับนินจาเนี่ยบทบาทเนี่ยหลังจากที่เรา mark แล้วเราก็ warp ไปที่ศพเขาแล้ว มันจะทิ้งร่างเป็นใบไม้อยู่นะเหมือนกับว่าเป็นรอยทางเดินของนินจามันจะทำให้ลูกเรือเนี่ยสามารถวิ่งตามใบไม้มาได้นะครับผมหากว่าเขาดูเป็นนะสำหรับ trick ของนินจาก็คือปิดไฟแล้ว warp ไปปาดจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าลูกเรือจะตามใบไม้ได้ยากขึ้น มันทำให้เขาจับตัวเราได้ยากขึ้นกว่าเปิดไฟแน่นอนนะต่อมาเป็นผู้คุมวิญญาณโอ้บทบาทนี้ผู้คุมวิญญาณเนี่ยตอนที่ตายนะครับผมให้บินตามตัวแฝงไปหรือว่าสะกดจิตไปตัวไหนก็ได้ที่สามารถปาดได้แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวแฝงจะดีที่สุดนะเพราะว่าเพื่อนก็รู้งานอยู่แล้วว่าเราคือผู้คุมวิญญาณไงเพื่อนปาดเราก็สิงใหม่ต่อมาเป็นนักต้มตุ๋นเหรอสำหรับนักต้มตุ๋นเนี่ยทริคที่ผมจะให้นะครับผมนั่นก็คือคุณไม่จำเป็นต้องก๊อปสีแล้วก็ไปกดโหวตก็ได้นะ คุณสามารถแกล้งว่าตัวเองโดนต้มก็ได้นะ มันคล้ายๆกับนักเชิดหุ่นอะในเชิงเดียวกันอะ sniper โอ้ sniper โอเคสำหรับ sniper เนี่ย ก่อนที่คุณจะกด skill เล็งนะครับผม skill ซุ่มยิงของคุณเนี่ยให้คุณกดปฏิกรณ์สักอันหนึ่งก่อนนะสมมุติว่าผมกดปิดไฟใช่ไหมแน่นอนว่าจะต้องมีคนไปแก้ไฟนะครับผมหากว่าคุณกดปิดไฟไปแล้วคุณรู้แล้วว่ามีคนต้องไปแก้ไฟแน่ๆคุณเตรียมตัวดักเข้าที่ห้องไฟได้เลยคุณก็ยิงเขาได้เลยตรงบริเวณห้องไฟเนี่ยมันดีกว่ายังไงมันดีกว่าการที่คุณเดินไปมั่วๆแล้วคุณก็กดซุ่มยิงโดยที่คุณไม่รู้ว่าลูกเรืออยู่ตำแหน่งไหนครับคุณจะมีสิทธิ์ที่จะกด skill แล้วไม่เจอใครทำให้คุณเสีย skill ฟรีได้นะอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคของ sniper แล้วก็ซุนหงอคงซุนหงอคงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าสนใจมากนะต้นเกมเนี่ยสามารถปาดแล้วก็เนียนไปกับพื้นที่ได้นะอย่างเช่นว่าผมปาดตัวนี้ใช่ไหมแล้วผมจะเนียนเป็นอะไรดีอะเนียนเป็นของใช้ตรงนี้แล้วกันเนี่ย ผมก็เป็นพัดลมตรงนี้เลย อยู่ข้างๆกัน ผมเนียนอยู่ตรงเนี้ยคุณว่าจะมีใครเห็นไหมถ้าเขาไม่ได้สังเกตอาจจะเห็นก็ได้แต่ว่าน่าจะมีน้อยคนนะครับผมที่ว่าจะวิ่งมาดูนั่นแหละคือความเก่งกาจของซุนหงอคงนะครับคุณสามารถปาดแล้วก็ทิ้งร่างโคลนแล้วก็เนียนเป็นสิ่งของอยู่ในสถานที่เกิดเหตุได้โดยที่คุณไม่ต้องไปไหนเลยแวมไพร์งั้นเหรอแวมไพร์อ่ะสิ่งที่ผมอยากจะให้นั่นก็คือการเวลาที่คุณปาดและคุณมีบทบาทอยู่ในมือแล้วอ่ะหากว่าลูกเรือเนี่ยไม่ได้เรียกยืนยันบทบาทจริงๆคุณไม่ต้องไปยืนยันบทบาทนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเกมนั้นอ่ะคุณไม่ได้ปาดแค่ตัวที่คุณมีบทบาทตัวเดียวอยู่แล้วไงคุณจะต้องปาดตัวอื่นขึ้นไปอีกและตัวอื่นๆเนี่ยบทบาทของคุณก็จะเปลี่ยนออกไปหากว่าคุณรีบยืนยันบทบาทไปเนี่ยแล้วหากว่าเพื่อนต้องการที่จะให้คุณยืนยันบทบาทอีกครั้งเช่นคุณปาดแล้วคุณได้ย้อน คุณกด skill ว่าคุณเป็นย้อนแล้วคุณก็บอกว่าคุณเป็นย้อนเลยหากว่าเพื่อนต้องการที่จะให้คุณแสดงบทบาทอีกครั้งโดยที่ให้คุณกด skill ย้อนให้เขาดูเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำได้แล้วก็นั่นแหละครับคือ trick สำหรับแวมไพร์นะเราให้ลูกเรือเรียกบทบาทก่อนแล้วคุณก็ยืนยันจริงๆนะครับนักฆ่ากาลเวลาเหรอนักฆ่ากาลเวลาก็อยากจะให้คุณหยุดเวลาแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมจะดีที่สุดนะเพราะว่าขณะที่คุณหยุดเวลาเนี่ยคุณจะโดนหยุดทั้งยานนะครับพยายามจำจุดเดิมของคุณไว้แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมจะดีที่สุด จักรพรรดิเนี่ยหลังจากที่เขาปรับบทบาทมาให้ เล่นได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าได้เล่นเยอะขึ้นเลยสำหรับบทบาทนี้ก็เรียกลูกเรือมาปาดใกล้ๆท่อนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมรู้ว่าใครหลายๆคนรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นเทคนิคพื้นฐานจริงๆนะสำหรับการเล่นจักรพรรดิเนี่ยมันควรจะทำอย่างนี้จริงๆไงก็เรียกมาใกล้ๆท่อนะครับผมแล้วก็ปาดปาดปั๊บแล้วก็เอา ไหนอะตัว เรียกมา แล้วก็ปาดนี่ไงแล้วก็มุดท่อหนีเมื่อกี้ทำไมไม่มีตัวมาวะกูเรียกโดนใครวะนะก็นั่นแหละครับเรียกมาแล้วก็ปาด ปาดเสร็จก็มุดท่อ นี่แหละคือการเล่นจักรพรรดินะครับผมต่อมาจะเป็นจักรพรรดิความมืดงั้นเหรอ สำหรับเจ้าบทบาทนี้เนี่ยผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นหากว่าผมเคยเล่นแล้วไว้ผมจะมาบอกแล้วกันนะว่ามันควรเล่นยังไงนะครับผมถ้าหากว่าผมเคยเล่นเคยจับความรู้สึกของมันผมก็น่าจะพูดได้มากขึ้นไงอันนี้ผมไม่อยากจะสรุปโดยที่ผมไม่เข้าใจนะอีกบทบาทหนึ่งนั่นก็คือตัวป่วนบทบาทใหม่ล่าสุดเลยแน่นอนว่าใครหลายๆคนคงจะคาดหวังกับบทบาทนี้นะครับผมว่ามันเล่นยังไงแต่ ผมยังไม่เคยเล่น ผมพูดจริงๆนะผมไม่อยากให้ข้อมูลมั่วๆไปก็ต้องขอยอมรับความจริงนะครับแต่ ถ้าหากว่าเอาจากความคิดผมไหมผมคิดว่าไอ้บทบาทเนี่ยมันทำให้ยานลำเนี่ยป่วนได้มากๆเลยนะแต่การแก้ทางของมันก็มีนะอาจจะเราจะไม่พูดถึงการแก้ทางก่อนแล้วกันนะสำหรับทริคของมันน่ะเหรอก็พยายามใช้ skill ไปเลยไม่ต้องกักนะครับมีแค่ไหนก็ ใช้ไปเถอะ skill อะสามารถใช้ได้ทั้งภารกิจแล้วก็ศพแล้วก็ใช้ใส่ลูกเรือก็ได้ใช่ไหม ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ดีนะครับผมสำหรับบทบาทนี้นะเนี่ยใช้ใส่ตู้ไฟก็ได้ใช่ไหมทำให้คนมาแก้ไฟได้ช้าขึ้นเนี่ย ทำให้ไฟช็อตแล้วทำอะไรได้วะถ้าหากว่าเราปิดไฟ ไฟช็อต อ้าว อ๋อ อ๋อเมื่อกี้คือเราโดน skill แล้วนะครับเราเมื่อกี้ผมกดเข้าไปแก้ไฟแล้วแต่มันไม่สามารถแก้ได้นี่ไงดู ผมช็อตมันได้นะแล้วผมจะเข้าไปกดนะครับผมกด E นะ เนี่ย ผมเดินไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ยืนนิ่งค้าง ก็พยายามประยุกต์ใช้ skill ของมันให้ได้มากที่สุดนะครับทำให้ยานลำนี้ปั่นป่วนให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะสำหรับคำแนะนำของผมเอาโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับทริค ทุกบทบาทของฝ่ายแฝงเป็นฝ่ายที่ใครหลายๆคนรอคอยกันมานานก็วันนี้ผมทำให้แล้วนะ ใครที่ยังอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ไปดูเทคนิคบทบาทของแต่ละบทบาทแบบเจาะลึกยิ่งขึ้นได้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม